แจกสูตรเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าเยิ้มๆฉ่ำๆค่ะ ใส่เบคอนและใส่ไข่มันๆหอมๆลงไปด้วยนะ เป็นเมนูที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจริงๆค่ะ รสชาติหวานนวล อยู่บ้านอยู่คอนโดทำกินได้หมด สูตรนี้ทำง่าย คนทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้แน่นอน ลองทำตามกันดูจ้า ขั้นตอนแรกเทน้ำลงในหม้อนะ น้ำร้อนสักหน่อยแล้วใส่เกลือ รอจนเดือดใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป ต้มไปจนสุกตามเวลาข้างซองได้เลย เมื่อเริ่มนิ่มแล้วช่วยคนให้สุกทั่วกันค่ะ นำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนการผัดใส่เบคอนลงในกระทะ ผัดให้เบคอนสุกและมีน้ำมันออกมาเล็กน้อยนะจ๊ะ ใส่หัวหอมใหญ่หั่นเต๋า ผัดให้หอมและสุกค่ะ เมื่อสุกแล้วจะสีใสขึ้นนะ ใส่เนย ผัดให้เนยละลาย เมื่อเนยละลายดีแล้วใส่คุกกิ้งครีม โรยเกลือ พริกไทยเล็กน้อย ชีสพาเมซาน ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องให้น้ำคาโบนาร่าข้นมากนะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปได้เลย ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน กลิ่นหอมมากเลยทุกคน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็เตรียมไปเสิร์ฟกันเลยจ้า เจ๊หมูจะม้วนเส้นสปาเกตตี้ลงไปแบบนี้เพื่อความสวยงามนะคะ จากนั้นเทน้ำซอสที่เหลือลงไปเลยจ้า เยิ้มฉ่ำน่าทานมาก กลิ่นหอมสุดๆค่ะ ขอใส่ไข่แดงลงตรงกลางเล็กน้อย เท่านี้ก็พร้อมทานกับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่า เยิ้มๆฉ่ำมากๆ รสชาติหวานๆมันๆ กลิ่นหอมดีค่ะ ยังไงลองทำตามกันดูนะจ๊ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ